ความฝันที่จะมีรถกระบะเป็นของตัวเองเพื่อนำมาใช้ทำมาหากินของอนงค์ขุนประเสริฐหรือเก๋เริ่มใกล้ความจริงแล้วเมื่อได้ไปลงทะเบียนผู้ถือบัตรบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนทำให้มีชื่อในระบบทะเบียนราษฎร์ซึ่งตามกฎหมายแล้วสามารถถือกรรมสิทธิ์สังหาริมทรัพย์ได้ ก่อนหน้านี้อนงค์ไม่รู้จักแม้แต่อายุที่แท้จริงของตัวเองและไม่เคยมีเอกสารทางราชการใดๆที่จะระบุว่าเขาเป็นคนไทยมีเพียงความทรงจำของตัวเองเป็นหลักฐานว่าแม่เคยพาไปเข้าโรงเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ที่โรงเรียนวัดประดู่ย่านเตาปูนก่อนที่เขาจะนั่งรถเมล์หนีออกจากบ้านไปอาศัยย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหลายปีเพราะพ่อกับแม่ติดการพนัน
ทีแรกตั้งแต่ความได้ก็บ้านอยู่ที่เตาปูน บางซื่อครับแล้วก็ แม่เขาก็ส่งไปเรียนป.1 ที่วัดประดู่ธรรมาธิปัตย์ ครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าแม่ใช้เอกสารอะไรให้เข้าโรงเรียน แล้วตอนนั้นคือพ่อแม่ก็มีปัญหาครอบครัว แล้วก็ ไปเรียนมั่งไม่เรียนมั่งแล้วก็ได้หนีออกจากบ้านไปอยู่อนุสาวรีย์ชัยอะไรอย่างเงี้ยครับคือในเกณฑ์อยู่แล้วทุกคน คนที่ไปกับผมเข้าก็ได้เข้าโรงเรียนที่ได้เข้ามา แต่คือตัวผมเองไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้เข้าโรงเรียน
อนงค์เล่าว่าการไม่มีเอกสารยืนยันทำให้เขาไม่เคยได้รับสิทธิใดๆจากภาครัฐไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินใดๆได้และสิ่งที่เขาเป็นห่วงที่สุดคือในอนาคตหากมีปัญหาสุขภาพจะไม่สามารถเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลของรัฐได้
คือเรียนก็ไม่ได้ ทำธนาคารก็ไม่ได้หาหมอก็ไม่ได้ ทำพฤติกรรมอะไรที่เกี่ยวกับ ขึ้นศาลหรือว่าเกี่ยวกับ การเลือกตั้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลยครับ
เมื่อได้ฟังเรื่องราวชีวิตของอนงค์ทำให้พัชรีบุญพรพิเชษรู้สึกเห็นใจและเอ็นดูอนงค์เหมือนลูกชายคนหนึ่งและคอยให้ความช่วยเหลือตลอดมาโดยพยายามพาอนงค์ไปสืบหาพยานหลักฐานที่จะยืนยันว่าเขาเป็นคนเดียวกันกับคนชื่ออนงค์ขุนประเสริฐที่ปรากฏในทะเบียนราษฎร์หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ
คือไปโบสถ์ไป พบกันวันอาทิตย์เท่านั้น แล้วพอเราย้ายโบสถ์ แล้วเขาก็ย้ายมาด้วยเขาตามมาด้วยก็เลยช่วงนี้ได้ผูกพันกัน หลังจากเข้าโบสถ์มา2 ปีอะค่ะ ก็ จากวันที่รู้จักกันตอนนั้นน่าจะมาถึงตรงนี้ก็11 ปีแล้วค่ะ ก็พยายามช่วยเขาทุกอย่าง ที่ใครบอกว่าไปที่ไหนก็พาเขาไปก็มันก็ไม่สำเร็จนะคะ จริงๆแล้วก็คือถ้ามีใบเกิดสักใบหนึ่ง หรือว่ามีคนรู้จักยืนยันก็คือได้แล้ว แต่ว่าก็ไม่มีทั้งสองอย่าง
แต่หลังจากที่รัฐเปิดให้มีการลงทะเบียนบุคคลไร้สถานะทางทะเบียน อนงค์ที่รอโอกาสนี้มานาน และพัชรีบุญพรพิเชษที่ให้การช่วยเหลือมาตลอด จึงไปลงทะเบียนไว้ และขณะนี้อยู่ระหว่างรอการถ่ายรูปเพื่อติดบัตรบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน ที่สำนักงานเขตบางพลัด และนับวันรอที่จะพ้นสภาวะความเป็นบุคคลไร้รากเหง้า เมื่ออนงค์มีชื่ออยู่ในระบบแล้ว เขาต้องพิสูจน์สถานะความเป็นพลเมืองไทยที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง